ครับผมตอนนี้เราอยู่ตรงที่ Hidden Lab นะครับ ตรงถนนริมเขาสามมุก ก็ สามารถมาซื้อกาแฟที่อาคารใหม่ แล้วก็ ใช้ใบเสร็จนะครับ ลงมาข้างล่างได้ ก็จะเป็นหาดส่วนตัวจุดชมวิวที่สวยงามวันนี้คลื่นค่อนข้าง แรง วันนี้มากับรุ่นพี่นะครับผม เข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็เลยไม่ค่อยเห็นได้ออนใน TikTok เท่าไหร่ ถ้าเพื่อนมานี่ผมก็จะไม่ค่อยออนเท่าไหร่นะ ก็ แต่ตอนนี้มาในวิวสวยๆ ก็เลยพามาดูสักเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวจะพามาดู ตอนนี้เราซื้อกาแฟมาแล้วก็มานั่งข้างล่างแล้ว ตรงนี้มีจุดให้ นั่งให้ชิลหลายที่หลายแห่งเลย ถ่ายรูป บนอาคารเก่าก็มี หรือว่า จะไปนั่ง ริมทะเลแบบเรานี้ก็ได้ สวัสดีนะครับเชฟน้ำงงละสิว่าอยู่ที่ไหน <laughs> พอดีรุ่นพี่มานะครับผมก็เลยต้องพามาที่ที่มันบรรยากาศชิลๆ พี่ปุ๊สวัสดีทักทาย นี่ครับเจ้ามือนะครับผม <laughs> เราหลอกมาเลี้ยงทีละคนสองคนนะครับ <laughs> เหยื่อ <laughs> นะครับเราหลอกเหยื่อมาให้เลี้ยงนะครับผม ว้าวว้าวไม่เคยมาละสิ <laughs> นี่นะว่าจะไป เมื่อกี้ไปแล้วลงไปแล้ว ไปยืนแอคท่าถ่ายตรงนั้นตั้งนาน <laughs> มันมีมุมให้ลงไปถ่ายรูปเป็นสระว่ายน้ำเก่านะครับผม แต่จริงๆหมูสระว่ายน้ำนี่ น่าจะเท่มากเลย นะครับผมถ้าเรามาก็คือเลียบเขาสามมุกแล้วเราก็ไปซื้อกาแฟที่อาคารใหม่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมาเดินอาคารนี้แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเพียบเลย เดินทะลุลงมามีจุดชมวิวจุดนั่งกิน มีอาหารด้วยนะ อาหารสไตล์ ยุโรปนะครับผม เข้าสายดีแล้วครับดีแล้ว <laughs> พอดีวันนี้รุ่นพี่มาก็เลยพามาดูบรรยากาศที่มันชิคๆคูลๆนะครับผมจุดชมวิวเขาสามมุก ใครดูโกเว้นโกของ น้องบาสบ้าง
ครับขับมาไม่ไกลนะนี่คือมีคาเฟ่อยู่ริมทะเลนะครับชื่อว่า Hidden Lab
น้องบาสโกเว้นโกยังมานะเขามาแป๊บเดียวยอดวิวเขาเป็นล้านแล้วนะ เรามา10 หนแล้ว ยอดวิว200แล้ว <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจุดตรงนี้ไปท้าคลื่นคลื่นมันจะถาโถมกัน สวัสดีค่ะไม่ได้ดูนานมากเลยสบายดีไหมสบายดีนะครับผมโอ้โหตาศิวาถึงกับมีหัวใจเลยเหรอตาศิวาปกติให้สาวๆตาศิวา เนี่ยอาคารนี้มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยแต่ผมถ่ายไปแล้ว พอดีรุ่นพี่มาด้วยให้รุ่นพี่ถ่ายให้ ผมอยู่ซอยไดมอนด์ ตรงนี้คือตรงไหนจุดชมวิวเขาสามมุกนะครับตรงร้าน Hidden Lab ก็ จะเป็น คาเฟ่ สั่งกาแฟแล้วก็มานั่งกินชิวๆริมชายหาดอย่างนี้ได้ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูถนนคนเดินถนนคนเดินบางแสนนู่นตรงนู้นเห็นไหม ที่เขาดู เสียดายจังไม่ได้เจอ เดี๋ยวต้องได้เจอครับผมเราจะแอบแอบมา <laughs> อ๋อคุณวุฒิจำไม่ได้เปลี่ยนชื่อแล้วนั่นน่ะสิใครจะไปจำได้ล่ะเนี่ย <laughs> ก็ต้องแนะนำตัวกันหน่อย เหมือนน้องอะไรนะน้อง นี่มันยังจำชื่อไม่ได้เปลี่ยนมาแต่ละทีจะเปลี่ยนโปรไฟล์ไปทีนะ <laughs> เราก็จำไม่ได้นะสิ ตาศิวานี่มันช่องหนุ่มๆนะตาศิวาไม่ใช่ช่องสาวๆเออผิดช่องหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพามาดูด้านล่าง ว่าชิลแค่ไหน เมื่อวานหนูเห็นพี่วุฒินั่งอยู่แถวแถวต้นหาดอ๋อ น้องบีนาใช่ใช่รุ่นพี่มา เรานั่งพาเขากินอะไรชิวๆอู้ตรงนี้เห็นไหมมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนั่น เราตั้งกล้องไว้มันจะโดนคลื่นซัด สุพิชาที่อ่านไปบ่อยอ๋อ ก็ใช่นะสิ <laughs> แต่ เปลี่ยนโปรไฟล์มาเราก็ ไม่รู้ว่าคนเดิมหรือเปล่า เขามีรถเก่าๆใช่แล้ววันนั้นเราไปไลฟ์อยู่นะเราไปไลฟ์ในเฟซ เดี๋ยวเราจะเดินตรงนี้ดูซิว่าเราจะเจอคลื่นซัดไหม อ๋อตรงนี้มันไม่มีคลื่นซัดแล้วมันถูกกันคลื่นมาแล้วแล้วลอกหนึ่งอะนะ อีก step หนึ่ง คลื่นมันจะอยู่ฝั่งนู้นโอ้ คลื่นตรงนี้แรงมากน่าไปเล่น เดี๋ยวจะให้ดู ไม่ได้ไปบางแสนนานเลยครับ นี่ดู ทำไมหาดวอนภาเป็นบันไดอันนี้ตรงเชิงเขาสามมุกนะครับผมไม่ใช่หาดวอนภานะฮะ ทำไมหาดวอนภาเป็นบันได เดี๋ยวดราม่าหาดวอนภาเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปยืนท้าทายคลื่นตรงนั้นดูซิว่ามันเมื่อกี้มันขึ้นถาโถมใหญ่เลย ว้าวโอ้ โหถ้าเราเดินโดนลูกนี้ไป จอบอแน่ๆ ฝนกระหน่ำ เส้นทางขวากน้ำมากมาย บาดเจ็บมีแผลเจียนตายแต่ใจต้องแกร่งเหมือนดังหิน กล้าฟันฝ่า ไม่กลัวไม่หนีความจริง นี่แหละความหมายคน สิงไม่หวั่นอะไร พอเรามาไม่กล้ามาเห็นไหมคลื่นอ่ะ คลื่นมันก็กลัวคนจริงอะนะ <laughs> เมื่อกี้ลูกใหญ่มาก ใครเคยดูหนังโจซิงฉือเรื่องโอ้ คนเล็กไม่เกรงใจนรก ฉากเปิดของคนเล็กไม่เกรงใจนรก พี่โจชิงฉือจะหัน หน้าให้ทะเลหันหลังให้กล้องนะแล้วก็ตะโกนกับทะเลไปว่าทะเลจ๋า คนเล็กอย่างผมจะสู้ต่อไปไม่ถอดใจไม่ยอมแพ้ นักพากย์เขาก็จะพากย์เสริมมีเสียงย้อนกลับมาว่าเรื่องของมึงเด้ แล้วก็มีเสียงเล็กๆว่าขอบคุณแล้วก็เดินอ่อยๆกลับไป เราจะทำเหมือนกัน แต่พอหันหลังเสียงไมค์หันหลังเสียงไมค์มันจะไม่เข้านะว้าว เราหาเรื่องเปียกเลย จะยืนนิดนึงให้มันซัดเลยมันไม่กล้าซัดอ่ะ ตรงจุดชมวิวเขาสามมุกร้าน Hidden Lab นะครับผม search ด้วยคำว่า HIDDEN LAB นี่จะอยู่ใกล้ๆสามมุกเทเรสไม่ใช่ก็ใช่นั่นแหละอันนั้นคือสามมุกเทเรสคอนโดมิเนียมตึกสูงๆนั้น อันนี้ก็คือร้าน Hidden Lab ตึกใหม่อันนี้เป็นตึกเก่ามี2ตึกนะ เลยไปนู่นก็จะเป็นจุดชมวิวเขาสามมุกร้านเลดเทมฮิลมาเล่ สวัสดีพี่โปรดิวเซอร์มือทองต้องเติมสมองเพชรด้วยนะระดับพันล้านด้วยโอ้โห สวัสดีครับคุณอาร์มชัยนารองเท้าดีเจภูมิ <laughs> อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นอีกแบบนึงรองเท้าดีเจภูมิมันพันกว่าบาท ของเราใส่ลุยเนี่ย170กว่าบาท <laughs> เรามี2คู่ไอ้ตัวสีดำรองเท้าดีเจภูมิช่วงนั้นขายได้ดีมาก สวัสดีนะครับคุณวันเพน พี่อยู่โซนไหนของสวีเดนเออเหอ อยู่แถวแถวเลเทมฮิลมาเล่จุดชมวิวเขาสามมุกนะครับผม นี่เห็นไหมยังกับแทสคานี ที่ อิตาลีเลยนะนี่ เราต้องท้าทายคลื่นกันตรงนี้อีกทีนึงคลื่นแรงกัน แต่จริงๆมุมนี้สวยอยากได้มุมนี้เลยดิ ตั้งกล้องตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ มุมเท่มาก แต่กล้องมันเอียง ไม่เป็นไร พี่เสื้อแดงออกจากบ้านได้หรือยังครับ อันนั้น <laughs> ไม่อยากจะพูดถึงโรงแรมมีเรื่องเล่าทุกที่มีเรื่องนะครับผมทุกที่มีเรื่องเล่า มันดูน่ากลัวนะ แต่ผมชอบดีไซน์มัน แต่ผมไม่ค่อยอยู่ใน คลื่นที่รับเรื่องลี้ลับได้หรอกเพราะว่า โดยส่วนตัวไม่ได้มี ความ เชื่อเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วนะเราคิดว่า ถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีสักอย่างหนึ่งคนดีผีคุ้มไปไหน ก็เลยไม่รู้สึกกลัวอะไรเลย ถ้าเราไม่ ทำอะไรที่มัน ไม่ดีก็คงไม่มีอะไรมาทำอะไรเราได้นะผมก็เลยรู้สึกอย่างนั้น ก็ไม่เคยเจออะไรไม่เคยสัมผัสอะไรขนาดเพื่อนที่อยู่ด้วยกันนะนอนอยู่ด้วยกันข้างๆกันเนี่ยเช่าหออยู่แบบโอ้โหคลื่นตรงนั้นดีมาก มันก็โดนผีอำทุกวันแต่เราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยโอ้โหคลื่นตรงนี้ดีมาก เค็ม ทะเลจ๋าคนเล็กอย่างผมจะสู้ต่อไปไม่ถอดใจไม่ยอมแพ้ เรื่องของมึงเด้ โอเควันนี้เรามาทิ้งท้ายกันที่นี่นะครับผม ที่จุดชมวิวเขาสามมุกที่ร้าน Hidden Lab นะฮะ ร้าน Hidden Lab โอ้ <laughs> มันสาดไม่ถึงเราแค่มันแค่พุ่งขึ้นไปเฉยๆที่ร้าน Hidden Lab ก็อยู่ก่อนถึงจุดชมวิวเขาสามมุกบรรยากาศมันจะเป็นหาดส่วนตัวซื้อกาแฟที่โอ้ <laughs> อ่ะ โอ้ โอ้เราเห็นลุงเลย พอน้ำมันแตกกระจาย <laughs> น้ำแตกกระจาย มันจะมีฟองละออง พอเรามองดูเราเห็นลุงที่นี่ แต่มองไม่เห็นหรอกเราเห็นคนเดียว อ่ะวันนี้ทิ้งท้ายกันตรงนี้นะครับ หลังเปียกแล้ว โอเคว่ากันใหม่ สำหรับเช้านี้ไปแล้ว